สวัสดีครับ ผมช่างเบิ้ม iFurman ครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม อย่าลืมสีย้อมไม้ผมนะครับผม เทใจได้เลยครับ
เอ่อวันนี้มีอย่างมาสอนแหมครับเบิบวันนี้
ครับผมจะสอนวิธีการลอกสีไม้ครับ นี่คือสีที่เขาทำแล้วครับ ผมอยากต้องการสีธรรมชาติครับ
อ๋อก็แปลว่า
ผมใช้น้ำยาลอกสีตัวนี้ครับลอก
มันมีมันมียี่ห้ออื่นก็มีก็มีหลายยี่ห้อเนาะ
มีหลายยี่ห้อครับที่เขาต้องการครับผมแต่ผมเผอิญผมไปเจอร้านนี้มียี่ห้อนี้ผมลองใจพอครับ
อ๋อโอเค แต่แดนี่อันนี้อันนี้แต่แด
นี่อยู่สองร้อยห้าสิบบาทครับ
อ๋อบะแปลงเนาะ
บะแปงครับบะแปงครับ
แต่ว่าก็การลอกสีนี่ต้องระวังหน่อยเนาะ
ระวังครับ ระวังมือระวังโดนตาด้วยนะครับ มันแสบครับแต่มันแก้ไขได้คือไปล้างน้ำครับแต่มันจะแสบ
เออก็ ไปล้างน้ำก็อาจจะเตรียมน้ำไว้ตัว
อ่า เตรียมน้ำไว้ข้างๆครับ ไว้ขี้ข้างนะครับผม ครับผม
โอเคก็คือว่าวันนี้เขาอ่ะมีไม้เก่า
ครับผม
ไม้เก่าทำสีมาแล้ว
ครับผม
ถ้าเขาอยากจะลอกสีออกเพื่อจะทำเป็น
เอาสีออก สีธรรมชาติสีไหม้ไปเห็นเห็นเนื้อไหม้ครับ
สีไม้เนาะสีไม้ธรรมชาติ อ่า
จากคุณอาจจะเป็นมีตู้เก่าๆที่เป็นสีน้ำมันที่กระทะมันไว้อะ แล้วก็เอาน้ำยาลอกสีเนี่ยลอกครับออก
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเขาเอ่อปรับกล้องไปใกล้ๆทางเบิ่มหน่อยเนาะเดี๋ยวเขาโฮกันลอกสีกันเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
โอเคครับทางเบิ่มเขาก็ปรับกล้องมาใกล้ๆละเขาจะเริ่มต้นจะอะไรอย่างก่อนครับ
ครับผมก็มีอุปกรณ์เมื่อกี้อย่างครับผมการลอกสีนะครับผมมีน้ำยาลอกสีมีกระป๋องที่จะเทสีน้ำน้ำยาลงไปนะครับ แล้วก็แป้งครับผม แป้งแล้วก็แป้งลวด แล้วก็เหล็กโป้ครับที่จะขูดสีอันดับแรกคือต้องเทน้ำยาลอกสีลงตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ใช้แป้งตัวนี้ครับทาครับผม
โอเคเขาเวลาเขาทาเนี่ยเขาทาละไว้เหมือนก่อน
สักพักนึงครับทาซ้ำๆบ่อยๆให้มันรุดครับ
โอเค
นะครับน้ำยาลอกสีครับผมเทนะครับเอาละครับ
ก็ต้องจะได้ก็ระวังระวังหน่อยเนอะ
ระวังนะครับ ระวังอย่าให้โดนมือโดนแขนนะครับ มันแสบครับผม โดนตาครับผมเอาละผมจะทานะครับ นะครับ
โอเคเดี๋ยวเขาก็ตอนนี้ก็บ่ยากหรอกการลอกสีเนาะ
ครับผมมันจะรอบรอบแรกมันจะยากหน่อยครับ รอบต่อไปจะง่ายแล้วครับผมเพราะมันจะกัดเนื้อสีไปเลยครับ
อ่าโอ อืมอันเขาต้องละไว้ก่อน
ต้องรับไปกำหนึ่งครับแป๊บเดียวครับผม
อ่าโอเคอันเดี๋ยวเขาละไว้สักกำก่อนเนาะช่างเบิ่มเนาะ
ครับผมครับผม
โอเคครับช่างเบิ้มเขาก็น่าจะ
ครับผมอันนี้ผมใช้เล็กโป้คูณก่อนนะครับผม
ได้แล้วเนาะ
เล็กโป้ต้องคมๆหน่อยนะครับเพื่อสม่ำเสมอกันนะครับ อันจะเป็นห้อยครับ นี่ครับผม
อืม
นี่ครับผม
เอา
เห็นไหมครับ
นี่อันนี้เขาก็ละไว้ประมาณเกือบสองนาทีเนาะ
ครับผมไม่ต้องครับผมประมาณนั้นครับผมนี่ครับลอกง่ายครับผม
พอสัง พอสังเกตแล้วกันถ้ามันปองๆอ่ะแบบว่ามันก็ใช้ได้ละ
ครับผมครับผมปองครับใช้ได้ครับ ทาซ้ำทั้งสองเที่ยวครับ ซ้ำเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวทากันไปครับแล้วสีมันหนาหรือมันหนาครับ นี่ครับ นี่ครับตัวสีครับผมนี่ผมลอกสีนะครับผมนี่ครับ
โอเคแต่ว่ามันก็ยังเสี่ยงเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเรามา
ครับผม เดี๋ยวผมจะทาทาลืมให้ครับสักรอบหนึ่งครับ
ทาลืมสักรอบหนึ่ง
ทาลืมไปเลยครับ
โอเคจะแล้วเดี๋ยวเราละไว้สักกำนะเบิ่มเนาะเดี๋ยวเรามาคูณรอบสองกันเนาะ
ครับผม ครับครับ
โอเคครับทางเบิ่มตอนนี้เราก็ได้ละ
ครับผมวันนี้ผมท้ารอบสองแล้วนะครับ นี่ผมจะขูดออกให้หมดครับผม นะครับหมดแล้วครับสีขาวครับจากเป็นสีขาวที่นะครับ นี่ตกข้างน้อยๆก็เป็นอย่างครับใช้แป้งถูนะครับ
อ๋อเสร็จแล้วเขาก็ใจ
แป้งถูเข้าที่มันติดเสี้ยนครับ
ที่มันเข้าเซียนเนาะ
ครับผม ครับกระเด็นใส่มือระวังนะครับมันแสบนะครับตัวนี้ครับ นะครับ ระวังหน่อยครับสีก็การลอกสีอันตรายนะครับคือว่ามันจะแสบมือครับแต่แสบต้องกลัวครับเพราะมันเป็น ไอ้ ล่างน้ำได้ครับ
ถ้าสมมติเขาจะใส่เป็นถุงมือยางได้ก็เบิ่ม
ได้ครับใส่ถุงมือยางก็ได้ครับผมยางสีส้มเลยครับหนาๆหน่อยหนึ่งครับ
เออก็แนะนำ เออแนะนำใส่ถุงมือดีกว่าเนาะ
ใส่ถุงมือดีกว่าครับแต่นี่ผมมืออาชีพผมต้องใส่ครับมือผมด้ามหมดแล้วครับ <laughs> ครับผม นะครับอันก็เซ็ตสมบูรณ์แบบครับตรงนี้ครับนี่ครับ
โอเค
ขาวแล้วครับไม่เป็นธรรมชาติแล้วครับผมเนี่ยจากพื้นเป็นสีนะครับแล้วก็จาก เป็นพื้นไม้ธรรมชาติครับตอนนี้ ก็เตาเอี้ยครับผม
อันนี้ก็เป็นการลอกสีง่ายๆเลยเนาะ
การลอกสีง่ายๆครับผม
โอเคครับช่างเบิ้มสำหรับวันนี้ก็เอ่อวิธีลอกสีง่ายๆเนาะ
ครับผม ครับผมง่ายๆครับผม
สไตล์ช่างเบิ้มแล้วกัน
ครับผมตายทางพวมครับ
นะครับ แล้วก็เอ่อเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการเอ่อทำความสะอาดปื้นไม้เนาะ
ทำสะอาดไม้พื้นไม้ก่อนจะลงสีธรรมชาติทำสีธรรมชาติครับ
ก่อนจะทำสีเนาะเพราะว่าถ้าเขาบาเอ่อทำความสะอาดมันเนี่ยมันเดี๋ยวสีมันจะปองได้
ครับผม ครับผมไม้เก่าเนี่ยมันมันมาไข่งามครับมันต้องกลัวครับสีย้อมไม้ iFurman ของช่างเบิ้มนะครับแน่นอนครับผมย้อมเพราะสีธรรมชาตินะครับผม
อ่าโอเคเออแล้วเดี๋ยวเขา
ย้อมเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนเอาสีของผมเนี่ยย้อมมือพอก็ได้ครับผม
อ่าโอเคแล้วเดี๋ยววิดีโอหน้าเนาะ
ไว้ เดี๋ยววันหน้าครับผม
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ฝากกันอีกเนาะเบิ่มเนาะสวัสดีครับ
ครับผม